กินเนลี่กับซอสอะไร อร่อยไม่พูด ซอสมะเขือเทศ เปรี้ยวสดชื่นเหมือนขับรถสปอร์ต เย้ มายองเนส หวานมัน ฉันคือเธอ เอาไปซะแล้ว น้ำพริกเผา อร่อยลึกซึ้งเติบโตทางจิตวิญญาณ น้ำปลาหวาน ช็อต feel ช็อตใจ นี่มันอะไรกันเนี่ย ช็อกโกแลต หวานหวานตัดกับความเค็มของเนลี่ อร่อยล้ำ บึก ทุกคนชอบกินเนลี่กับซอสอะไร คอมเมนต์มาหน่อย